เชิญเดินเลยค่ะ
ครับ
น้องเพิ่งทำผ่าตัดไหนหมุนตัวให้ดูเลยค่ะ
ครับ โล่ง โล่งไหมครับโล่ง
โล่งเลยก่อนมาน้องบอกเป็นยังไง
เดินไม่ได้แล้ว
เดินท่าไหนก่อนมา
โอ้เดินมา
โอ้นะคะ ก่อนมาเดินยาก
ใช่ครับมันปวด
เจ็บมาก ปวดนะคะ
มันปวดมันเดินไม่ไหว
เชิญนั่งให้ดูเลยค่ะตอนนี้
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
นั่งก็ถามว่านั่งมันมันไม่ปวดเหมือนเดิมแล้วแต่อาจจะเจ็บจี๊ดๆนะครับ
ค่ะ จี๊ดๆนิดหน่อยนะ น้อยลงเยอะ
ใช่ครับ
นี่เพิ่งทำผ่าตัดเสร็จเลยได้ห้านาทีนะคะ
ครับ
เป็นยังไง
เลยที่มาครั้งแรกก็คือขมิบก้นไม่ได้
อ๋อ
ครับหมอก็ให้ยาไปกินก็หายแต่ขมิบก้นได้แต่มันไปบวม
ค่ะ
ไปบวมที่แก้มก้นนะครับ
อืม ค่ะ
นั่นแหละก็เลยมาอีกทีหนึ่งไม่ไหวแล้วนอนไม่ได้ปวดทรมาน
ครั้ง ครั้งแรกคือไม่มีตำแหน่งปวดชัดเจนนะแต่มีปัญหาอย่างเดียวคือรู้สึกขมิบก้นแล้วเจ็บ
ใช่ครับ ขมิบก้นแล้วปวดใช่เจ็บ
ค่ะปวดมากก็เลยมาให้เราดูได้ยากินแล้วอาการนั้นมันเป็น
ใช่ อันนั้นไอ้นั้นหายอันนั้นหายไปแต่พอมาวันเนี้ยก่อนตอนนั้นหายแล้วเนี่ยไอ้แก้มก้นมันก็บวม
หายแล้ว อ๋อค่ะ
ทีนี้ก็เลยรู้ว่าน่าจะมีอะไรต่อแล้ว <laughs> ไม่ใช่แค่แค่นี้อย่างเดียว
ก็ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาให้คุณหมอดูนะคะคุณหมอผ่าตัดให้แล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับ โล่งครับเบา
ก่อนมามันทรมานอย่างขนาดไหน
ทรมานเดินยังเดินไม่ได้ครับ
ค่ะ
โอ้โห ทรมานมาก
ค่ะ
ปวด
ปวดทรมานเดินไม่ได้เลยนะคะนั่ง
<laughs> ใช่ครับปวดน้ำตาไหลอ่ะ
น้ำตาไหลเลยเนาะ
<laughs> น้ำตาไหล
นั่งนะคะ
นั่งไม่ได้เลยครับ
นั่งไม่ได้เลย
ต้องนอนตะแคงอย่างเดียวใช่ครับนั่งนี่หมดสิทธิ์เลย
อ๋อค่ะ บอกถ้าไปสัมผัสโดนก็เป็นไงนะคะ
โอ้โห ปวดครับ
แค่โดนเฉยๆยังไม่ได้เจ็บกดอะไรก็เจ็บแล้ว
โดนก็ไม่ได้ครับ ใช่ครับไม่ต้องกดก็เจ็บแล้วครับ
ปวดมากปวดมากค่ะ
มาก
นี่เดินทางมาจาก
อยุธยาครับ
อยุธยาเลยนะคะ มาผ่าตัดที่เรา
ครับ
ตอนนี้หลังทำระหว่างทำเป็นไงบ้างคะ
ระหว่างทำก็ หมอก็มือเบาอยู่ครับไม่ไม่ได้เจ็บมากเพราะเขาถามว่าเจ็บตรงไหนเขาเจ็บแล้วก็ก็จะเพิ่มยาชาให้แล้วก็ไม่เจ็บแล้ว
อืม อืมใช้เวลาทำนานไหมคะ
ครับ ไม่นานนะไม่นาน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วทำเสร็จแล้วนี่ลุกเดินได้อย่างนี้ได้
ใช่
ต่างจากก่อนทำขนาดไหนคะ
คนละเรื่องครับ
ค่ะ
คนละเรื่องเลย
เหรอคะตอนนี้รู้สึกยังไงนะคะ
เบาครับมันโล่งไปแล้วมันมันนั่งแล้วมันไม่ไม่ไม่ปวดก้นแล้วครับ
หายทรมานแล้ว
ใช่ ใช่หายทรมานแล้ว
ค่ะ
นอนหลับฝันดีนะครับ
<laughs> ตอนก่อนหน้านี้ก็นอนไม่ได้
โอ้ฝันร้ายทุกคืนเลยครับ
เหรอคะ
ชั่วโมงตื่นหลับชั่วโมงนึงก็ตื่นแล้วขยับตัวก็ตื่นแล้ว
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้สบายแล้วนะคะ
สบายแล้ว
เป็นไงบ้างคะ ชอบอะไรที่นี่บ้าง
ก็ดีครับดีดีครับหมอก็
ค่ะ ค่ะ
ใจดีครับ
ตอนทำเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็เราทำมันก็ หมายถึงยังไงอะครับแบบว่าเจ็บนิดๆครับ
เจ็บไหม ค่ะเจ็บน้อยนะคะ
ครับ ใช่เจ็บน้อยไม่ได้เจ็บแบบเจ็บมากอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ได้หนองออกมาเยอะเลย
<laughs>
หลายถ้วยเลยนะคะ
ครับ
ก
ผมก็ดีใจนะที่ที่หนองออกเพราะเพราะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหนองแหละ
็ อืม
อยู่เลยต้องผ่าแล้วไม่ผ่าไม่ได้
ข้นเลยนะคะ ก็ตอนนี้โล่งสบายแล้วนะคะ
โล่งครับ
ก็ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่แพงครับ
ค่ะ
ครับ
แนะนำเพื่อนๆหน่อยค่ะ
แต่โอ้ถ้าใครที่เป็นนะครับผมบอกให้มาผ่าครับไม่ต้องมานอนทนทรมานแล้วครับมันไม่ไหวแล้วครับ
ค่ะ ที่นี่เขาดียังไง
ครับผม
ที่นี่เขาดียังไง
ก็ดีครับดูแลดีครับ
ดูแลดีเข้าถึงบริการ
ใช่ครับ ใช่เขาถึงใช่ครับ
ได้ง่ายไหมคะ
ได้ง่ายครับแล้วไม่รอนาน
นะ ค่ะ
ครับ
มาถึงก็ได้รับบริการนะคะตรวจแล้วถ้าใช่ก็จัดการได้เลยนะคะ
ได้ได้เลยใช่ ครับ
ก็ที่ไหนคุณหมอสุรพลนะคะ
คนละคน
สุรพลคลินิกศัลยกรรมพัทยาใต้ค่ะติดต่อเราได้นะคะ
สุรพลคลินิก
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า หก เจ็ด หนึ่ง เก้า ขอบคุณน้องมากๆเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ